เช่นนั้น ข้าไม่จำเป็นต้องพูดว่าด้วยความยินดี
โอ้
กระดานคะแนนสมรภูมิที่ 9 อันดับ 1 หวู่กุ้ยเก๋อ ลูกแก้ววิญญาณ 3,275,642 ลูก อันดับ 2 เฟิงปู้ยี่ ลูกแก้ววิญญาณ 2,476,854 อันดับ 3 ซงชู่เทียน ลูกแก้ววิญญาณ 285,756 อันดับ 4 หยุนเช่อ ลูกแก้ววิญญาณ 1,958,764
น้องหยุนเช่อ หลังจากข้ามอาณาจักรมากมาย เขาเอาชนะหวูกุ้ยเก๋อได้หรอ ฮ่าฮ่าฮ่า น้องหยุนเช่อ มันจบแล้ว
จัสมิน ข้าต้องได้พบเจ้าไม่ว่ายังไงก็ตาม
เก่งมาก เช่นนั้น ทุกคนลดความระมัดระวังลง อาณาจักรสวรรค์นิรันดร์จะกำจัดผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ได้อยู่ใน10อันดับแรกของการแข่งขันโดยอัตโนมัติ ก่อนจากกัน ข้าขอขอบคุณทุกคน และหวังว่าหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ทุกคนจะเติบโตขึ้น อนาคตของภูมิภาคเทพเจ้าตะวันออกขึ้นอยู่กับเจ้า
ผู้เยาว์หยางเล่ยจะทำตามความคาดหวังอย่างแน่นอน หลิวเล่อเทียนจะผิดหวังอย่างแน่นอนเมื่อเขากลับมาคราวนี้
สิ่งที่ผู้อาวุโสกล่าวเป็นความจริงอย่างยิ่ง จงจำไว้ น้องหยุน ลาก่อน ข้าขอให้เจ้ามีอนาคตที่รุ่งเรืองในเส้นทางการต่อสู้ เอาล่ะ มีสมรภูมิทั้งหมด 1,000 แห่ง แต่ละสมรภูมิจะมี10อันดับแรก ดังนั้นจึงหมายความว่ามีคนหมื่นคนที่ผ่านเข้ารอบ
ในที่สุดข้าก็สามารถเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ได้
แต่มีเพียง 1,000 คนเท่านั้น ที่สามารถเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์นิรันดร์และได้รับสิทธิ์ได้รับการฝึกฝนที่อาณาจักรสวรรค์นิรันดร์เป็นเวลา 3,000 ปี
ความหมายของคำพูดนี้ ยังต้องแข่งขันอีกหรอ
ผู้เยี่ยมยุทธรุ่นเยาว์อย่าขัดขืน ตอนนี้เจ้าจะถูกส่งไปยังสมรภูมิเดียวกันเพื่อเริ่มการแข่งขันรอบใหม่
10,000 คนหรอ ถ้าอย่างนั้นต้องมีที่สำหรับข้าไม่ว่ายังไงก็ตาม นอกอาณาเขต ช่างน่าเสียดาย ข้าเกือบจะติด10อันดับแรกในสมรภูมิของเรา
การเดินทางครั้งนี้สนุกมากๆ ข้าจะไม่เป็นไรครั้งหน้า ข้าอิจฉาคนที่อยู่ข้างหลังจริงๆ ข้าเกรงว่าจะไม่มีความหวังสำหรับข้าที่จะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ในชีวิตนี้ กฎที่นี่เหมือนกับสมรภูมิแรกทุกประการ ลูกแก้ววิญญาณที่เจ้าได้รับในสมรภูมิแรกจะไม่ถูกรีเซ็ต และจะเป็นลูกแก้ววิญญาณเริ่มต้นของเจ้าในรอบนี้ เวลาที่จำกัดคือ3วัน และหลังจาก3วันจำนวนลูกแก้ววิญญาณของเจ้าในตอนจบจะเป็นตัวกำหนดอันดับของเจ้าในรอบที่2เริ่มการแข่งขันได้
ตอนนี้การแข่งขันได้เริ่มขึ้นแล้ว ดังนั้นอย่าตำหนิข้าเลย
สารเลว กล้าโจมตีข้าหรอ เจ้ากำลังรนหาที่ตาย
ใครกันที่รนหาที่ตาย เฮ้อ ช่างเป็นคนที่ฉุนเฉียวง่าย วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ